ค่ะพี่น้องที่รักวันนี้ก็จะผัดบวบเหลี่ยมนะคะบวบเหลี่ยมกำลังทำความสะอาดเอาเหลี่ยมออกเรียบร้อย3ลูกนะคะ ใส่ไข่2ใบนะคะเพื่อนๆ เครื่องปรุงนะคะก็จะมีน้ำตาลนิดหน่อยนะคะอย่าใส่เยอะมันจะหวานไปแล้วก็เต้าเจี้ยวค่ะ แล้วก็ ผงนัวเนาะถ้าใครทานใครไม่ทานไม่ต้องใส่นะคะใส่ซีอิ๊วขาวนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็มีกระเทียม3กลีบใหญ่นะคะ กระเทียมจีนค่ะ แล้วก็หั่นบวบนะคะ แล้วแต่ชอบหั่นแบบไหนก็ได้นะคะแล้วแต่คนชอบค่ะ ยายก็จะหั่นเฉียงๆค่ะ บวบเขาอ่อนอยู่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะเตรียมไปผัดนะคะเพื่อนๆ ผัดจานแค่นี้กำลังดีค่ะผัดเยอะเหลือก็ไม่อร่อยนะคะผัดผัก แล้วก็เทน้ำมันนะคะน้ำมันไม่ต้องใส่เยอะนะคะเพื่อนๆ มันจะเลี่ยนค่ะ เพราะว่าเราต้องมีน้ำมันหอยใส่ไปนิดหนึ่งถ้าคนทานนะคะ ถ้าคนไม่ทานก็ไม่ต้องใส่น้ำมันหอย น้ำมันหอยก็ไขมันเยอะก็ไม่ดีทานแล้วก็ไม่ดีนะคะ ปรุงแต่ละน้อยเครื่องปรุง แล้วก็ไข่ลงนะคะไข่ขาวๆต้องเอาลงก่อนค่ะ กระเทียมก็พอดีเหลืองก็ไข่ลงมา ใส่นิดเดียวพอค่ะ ก็เอาบวบลงนะคะ เดาะน้ำไปนิดหนึ่งนะคะ ไม่ต้องเยอะค่ะ เพราะบวบก็จะมีน้ำออกมา เราก็ปรุงเครื่องนะคะทีนี้ ผงนัวครึ่งช้อนชานะคะ ถ้าคนไม่ทานก็ไม่ต้องใส่นะคะ นี่ก็ครึ่งช้อนชาค่ะ เพราะว่าบวบเขาจะหวานนะคะ เต้าเจี้ยวนะคะ เต้าเจี้ยว2ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำมันหอยคนไม่ทานก็ไม่ต้องใส่นะคะ ถ้าไขมันในเลือดสูงนี่ จะไม่ค่อยดีมาก น้ำมันหอยอร่อยแต่ไม่ค่อยจะดี พอเราปรุงเครื่องแล้วเราก็ เพิ่มไฟเลยนะคะ เพิ่มไฟคนเลยค่ะ น้ำยังน้อยใส่เข้าไปอีกนิดนึง น้ำประมาณแก้วเป๊กพี่น้องแก้วเป๊กนะคะเพื่อนๆน้ำเสร็จ ลองทำค่ะง่ายๆไม่ยากนะคะเพื่อนๆอร่อยด้วยค่ะวิธี บวบนี่ทานเข้าไปร่างกายจะเย็น ผักอย่างอื่นบางทีเราทานเข้าไปมันจะร้อนในมันจะร้อนในร่างกายแต่นี้เขาจะทำให้ร่างกายเราเย็นนะ จะดีมากค่ะเพื่อนๆลองทำไม่ยากค่ะ ง่ายๆสบายๆค่ะ น้ำน่าจะน้อยไปใส่อีกนิดนึงก็แล้วกัน น่าจะน้อยไปอีกนิดนึงนะคะน้ำ ประมาณครึ่งแก้ว น้ำประมาณครึ่งแก้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวน้ำผักก็จะออกมาค่ะ ทีนี้เราก็ชิมดูนะคะ ว่าได้ไหม พอดีค่ะ ไม่หวานไปไม่เค็มไป กำลังอร่อยหวานก็ไม่อร่อยนะคะหวานมากก็ไม่อร่อยผัดบวบ แค่นี้เราก็ได้ผัดบวบอร่อยอร่อยแล้วค่ะเพื่อนๆ ลองทำไม่ยากค่ะง่ายๆมีประโยชน์ต่างหากนะคะผัดบวบนี่ค่ะ รสชาติกลมกล่อมค่ะลองทำนะคะไม่ยากค่ะ อร่อยมาก พอเราผัดไปน้ำให้เดือดแห้งสักพักน้ำบวบก็จะออกมานะคะ เราไม่ต้องไปเติมน้ำนะคะแค่นี้เราก็พอค่ะ ที่มันแห้งเพราะว่ามันมีไฟไงคะ พอสักพักมันก็จะน้ำบวบก็จะออกมาค่ะก็จะกำลังดีนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะผัดบวบ น่าทานไหมคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามชมกดไลค์กดแชร์นะคะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงปังๆนะคะ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ